สวัสดีครับผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับและในวันนี้ก็ตรงกับวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภารกิจในวันนี้ก็ส่งมอบรถบรรทุก สี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ คันที่ถ่ายรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ติดตั้งตัวดัมขนาดยก สี่ ตัน แล้วก็ติดตั้งตัวเครนที่มีน้ำหนักการยก หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ คันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มอีกคันหนึ่งสำหรับรถบรรทุก สี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ จดทะเบียนป้ายเขียวเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวไปดูรถก่อนลูกค้ามารับรถกันสักนิดนึงนะครับผม สี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ จดทะเบียนป้ายเขียวให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นเจ้าคันนี้ หวยออกไปเมื่องวดที่แล้วเอง อ่าลูกค้าน่าจะได้ติดป้ายนวม ป้ายเขียว เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นี่นะครับ ตัวกระบะเหล็กตรงนี้เป็นกระบะดำนะครับ ยกดำเรียบร้อยน้ำหนักการยกสี่ตัน ด้านข้างซ้ายขวาหลังเนี่ยเปิดได้โล่งเลย แล้วก็ตัวเคน ตัวเคนนี่น้ำหนักการยก หนึ่งจุดห้า ตันนะครับหรือว่าตันครึ่ง เสริมแหนบเรียบร้อยนะฮะแบบนี้ต้องเสริมแหนบเพราะว่าน้ำหนักของตัวกระบะตัวลิฟต์เนี่ยเอ่อตัวตัวเคนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ รวมกันสองอย่างเนี่ยก็ตกประมาณเกือบเกือบสองตันแล้ว ต้องเสริมแหนบเดี๋ยวในเรื่องของตัวล้อลูกค้าจะไปเปลี่ยนตัวล้อกระทะผ่าล้อกึ่งเองนะฮะ เสริมแหนบลงใบวิศวะเรียบร้อยลงเล่ม ตัวแผงข้างเนี่ยสูงแปดสิบเซนนะครับ ลูกค้าก็มีธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างบ้านนะฮะ ออกคันนี้ไปก็คือจบเลย บรรทุกหินบรรทุกปูนบรรทุกแผ่นแผ่นปูนสำเร็จนะครับกรณีก่อสร้างบ้านเนี่ยเป็นแผ่นปูนยาวๆเอาไปวางนะฮะก็สบายๆเลยยกแผ่นปูนขึ้น ขึ้นตัวบ้านกรณีก่อสร้างได้เลย หรือว่าธุรกิจอื่นๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการตัวเครนก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตัวเครนตัวนี้ก็ต้องเผื่อไว้จากความยาวของตัวกระบะเนี่ยเผื่อไว้ประมาณแปดสิบเซน ตัวกระบะดำคันนี้จะเหลือประมาณสองเมตรห้าสิบ อ่าติดตั้งพร้อมเรียบร้อย จดทะเบียนป้ายเขียว รถบรรทุกพวกนี้นะครับต้องจดทะเบียนให้เสร็จก่อนเพราะว่า ติดป้ายแดงเนี่ยไม่ได้เลยตำรวจจับแน่นอน มารับรถก็พร้อมป้ายทะเบียนจริงเลย โอเคเดี๋ยวรอลูกค้ามาสักครู่นะครับ ลูกค้าเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าของรถคันนี้ ดอกไม้มาแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ
มัดได้เลยครับ
อ๋ออันนี้ก็คือ ให้เราอันนี้ก่อนมอบมอบกุญแจก่อนหรือว่า
ก็เดี๋ยวมัดดอกไม้ก็พูดในสิ่งที่ดีๆเอาเป็นพิธีของเราก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวก็ถ่ายรูปที่หลัง
อ๋อ
ครับผม
ค่ะแล้วก็
ดอกกล้วยไม้มัดหน้ารถได้เลยครับผมมีเชือกให้เรียบร้อยแล้ว นี่งวดแรกก็เฮงๆมันหมานเลยนะฮะสำหรับ คอเสี่ยงโชค
ที่ที่เหมือนพิธีมอบรถไปมอบกุญแจให้อะไร
เรียกได้ว่าออกคันนี้ไปก็สามารถต่อยอดธุรกิจกันยาวๆเลยนะฮะสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง หรือลูกค้าท่านใดที่มีธุรกิจอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับขนส่ง ร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยใช้งานได้ดีเลยรถประเภทนี้ ติดตั้งตัวดัมติดตั้งตัวเครน เฮงๆมันๆนะครับ